สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนมาทำแกงเนื้อใส่มันฝรั่งนะคะ เป็นสูตรของคนตุรกีนะคะ คนที่นี่เขาชอบทานนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายมาก อาหารตุรกีทำง่ายมากเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะทำให้ดูนะคะ เราไปทำพร้อมกันนะคะ ไปกันค่ะ มาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีหอมใหญ่นะคะ ฝนสับนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีเนื้อวัวนะคะ ที่ฝนหั่นเป็นเต๋านะคะ หรือใครจะใส่เนื้ออย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันนะคะ ลงไป หรือว่าใครจะใส่เป็นเนยก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาหอมใหญ่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดนะคะ ถ้าใส่เนยนะคะ มันก็จะหอมขึ้นไปอีกนะคะ แต่อันนี้ฝนผัดกับน้ำมันธรรมดานะคะ ผัดจนหอมใหญ่เขาใสเลยนะคะ ทุกคน พอหอมใหญ่เริ่มใสแล้วนะคะ เราก็ นำเนื้อนะคะ ที่เราเตรียมไว้ที่หั่นเตาไว้นะคะ ใส่ลงไป หรือใครจะใส่เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ผัดนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาแบบสุกนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราผัดเนื้อนะคะ กับหอมนะคะ มาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เข้มข้นลงไปนะคะ ฝนใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน หรือใครจะชอบใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดให้เขาเข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เติมเกลือนะคะ ลงไปนะคะ ถ้าให้ถูกปากคนไทยก็เติมคนอร์หรือผงปรุงรสลงไปก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมพริกไทยนะคะ ถ้าใครต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ เติมไปอีกได้นะคะ แต่สามีฝนไม่ทานเผ็ดนะคะ จากนั้นฝนก็จะใส่ผงยี่หร่าลงไปนะคะ ผงยี่หร่าเพื่อความหอมนะคะ เครื่องเทศของเขานะคะ จากนั้นนะคะก็ ใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราหั่นไว้เนาะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำค่ะ เป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำก๊อกก็ได้นะคะ เติมไปพอท่วมมันฝรั่งนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะเปิดไฟไว้นะคะ เปิดไฟอ่อน ไฟกลางนะคะ เปิดไฟกลางนะคะไว้ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องดูเรื่อยๆนะคะ เผื่อน้ำมันแห้งเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแกงมันฝรั่งที่แบบว่าน้ำแบบเข้มข้นเข้มข้นนะคะ เหมือนน้ำปลากระป๋องอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ผ่านไปสักพักใหญ่นะคะ เราต้องดูเรื่อยๆนะคะ คือคนมากก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันฝรั่งก็จะเละนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือแบบเข้มข้นเข้มข้นนะคะ ถ้าให้ถูกปากคนไทยก็คือต้องใส่คนอร์หรือรสดีนะคะ แต่ฝนคิดว่าคือรสมันไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่เนาะ ฝนไม่ค่อยชอบนะคะ แต่สามีก็ไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็รสชาติก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปทำได้นะคะ เป็นแกงมันฝรั่งนะคะ ใส่เนื้อ แกงเนื้อใส่มันฝรั่ง <laughs> นะคะ เป็นสไตล์ตุรกีนะคะ อาหารตุรกีทำง่ายนะคะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะนะคะ ใส่แค่เกลือคืออร่อยเหาะสำหรับเขามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ ค่ะ วันนี้ฝนก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ